สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเอกอยู่ที่สวนมะม่วงหิมพานต์ครับ แปลงนี้ทั้งเบิดก็ประมาณสิบสองไร่ครับพี่น้อง สาเหตุที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยก็มันดูแลง่ายครับ บ่จู้จี้จุกจิกแต่สิ่งที่ระมัดระวังอย่างเดียวก็คือ ไอ้หนอนด้วงครับที่เจาะต้นเจาะหยังนะครับ คันพ้อนี่ก็ฟ้าวใส่ยาใส่หยังฉีดทำลายมันทันทีเลยครับ ช่วงนี้อาจจะเบิ่งรกๆแหน่เด้อครับพี่น้องป่ามะม่วงหิมพานต์ครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็สิเป็นแต่หญ้าดอกขาวนี่แหละครับเนี่ย หญ้าดอกขาวส่วนใหญ่ก็สิมันสิตายไปเองนะครับ อ่าบริเวณรอบๆครับ จำนวนพื้นที่สิบสองไร่ สร้างรายได้ให้ ปีละสองแสนครับต่อปี คันกิโลละห้าสิบบาทนี่ครับ เกือบเกือบสามแสนนะครับพี่น้อง แต่ปีนี้ ได้กิโลละยี่สิบเจ็ดบาทครับ ยี่สิบเจ็ดบาท เต็มที่นะครับยี่สิบเจ็ดบาท เทคนิคการดูแลก็บ่ค่อยยากหรอกครับพี่น้องมะม่วงหิมพานต์ ผมอาจสิเฮ็ดบ่คือหมู่เนาะครับ ส่วนใหญ่สิใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับสิบสองไร่ใส่ไปหกกระสอบนะครับ กระสอบละเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อย ประมาณ สามพันห้าร้อย ทั้งค่าแรงคนงานค่าหยังก็ประมาณ สี่พัน ครับ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับปีหนึ่งดูแลแค่นี้ครับ แล้วก็ จ้างคนมาถางครับช่วง ที่สิเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะครับก็จ้างคนมาถางทำความสะอาด ซึ่งเป็นการดูแลที่ง่ายที่สุดแล้วครับพี่น้อง นี่ก็สิมีฮอยตัดแต่งกิ่งแหน่จักหน่อยครับนี่ ผมก็ให้ทิ่มไว้จั่งซี้แหละครับนี่ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยภายในอนาคต นะครับเบิ่งพี่น้อง กิ่งมันสิตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งนะครับรอบๆต้น ตัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะครับนี่ ตัดแต่งกิ่งมันก็มีข้อดีครับเฮ็ดให้ดกกว่าเก่า ต้นมันก็สิสูงขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้องเบิ่ง นะ ต้นมันสิสูงขึ้น อืม สังเกตเบิ่งครับพี่น้องนะตัดแต่งกิ่ง <coughs> ตัวใดเป็นโรคเป็นหยังเราก็ ตัดง่ามันถิ้มครับ อ่า เพื่อป้องกันเชื้อโรคป้องกันหยังนำครับตัวที่หนอนเจาะหนอนหยังเสียบางเทื่อบ่ได้ใส่ยาก็ตัดโลดครับ ตัดง่ามันออก ลงทุนต่ำนะครับแต่รายได้ดีฝากไว้นำครับ ป่ามะม่วงหิมพานต์ครับพี่น้อง